ภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่ลำปาง ไม่ใช่นครนายกแต่เป็น
ตุรกี
ตุรกีไม่น่าเชื่อ
ฟ้าสว่างแล้วนี่นะ ไหนเธอบอกว่ามันขึ้นตอนสาย
ดูดิเห็นบอลลูนอยู่ตรงนั้นขึ้น
อันนี้แค่เพิ่งเริ่มก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยหอบแล้วอะนักสู้จากไทยแลนด์ถ้าจะไม่ไหวแล้วงานเนี้ย
บันทึกของ sis ตอน
บันทึกของซิสตอนพาเที่ยวตุรกี EP 2
ตะลุย Cappadocia กันค่ะ
เย้ เนาะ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 
No ก็วันแรกใน Cappadocia ตอนนี้ 5:30 แล้ว
5:30แต่ว่าแสงยังจ้าอยู่เลยอุ้ยฝุ่นอันนี้
ยังสว่างอยู่ฝุ่น อันนี้เราอยู่หน้าที่พักดูด้วย
ซึ่งที่พักของเราชื่อว่านี่
Travel in Cave Hotel
ใช่
ราคาน่ารัก
ซึ่งเป็นเหมือนแบบว่าที่พักที่เนี่ยส่วนใหญ่อะเขาจะอยู่ในถ้ำปะ
เจาะถ้ำแล้วก็ทำเป็นที่พัก
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าข้างในเป็นถ้ำจริงหรือว่าถ้ำปลอมแต่ว่าข้างในก็คือดูเหมือนถ้ำอ่ะดูเหมือนถ้ำแล้วก็แต่ว่าห้องอ่ะไม่ค่อยใหญ่มากเนาะ
ทำใจไม่รับรู้ไป ห้องพักของเราก่อนจะรกนะคะ แคบๆ ตามราคา <laughs> แต่ว่าตกแต่งแบบอันนี้ก็คือมัน ทำขึ้นมาในถ้ำเลยนะ เจาะถ้ำทำ มันก็จะได้ประมาณนี้
ถ่ายให้ดูบรรยากาศจากหน้าที่พักของเรากันบ้างนะคะก็คือเป็น feel ประมาณนี้เลยทุกคนอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เวลาเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วแต่ว่าท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะจ๊ะระหว่างที่อัดคลิปอยู่เราก็เจอน้อง
น้องกำลังหาของกิน
แล้วคือน้องขาสั้นไว้มึง
น้องสู้ชีวิต
น้องสู้ชีวิตสวัสดี ฮัลโหลอันยองมาอีกตัวแล้วทุกคนมาอีกตัวแล้วคือตุรกีเป็นเมืองแห่งแมวจริงๆนี่ยังไม่ทันได้เดินไปไหนเลยเจอ2ตัวแล้วแล้วคือเห็นแดดขนาดนี้แต่ว่าอากาศไม่ธรรมดาเด้อ
ไม่ธรรมดาฉันว่าไม่เกิน 15
มีความหนาวอยู่เด้อนี่ก็คือต้องใส่เป็นเสื้อไหมพรมกันเลยทีเดียว
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดก็คือฝุ่นที่นี่เอาเรื่องมาก
ใช่ฝุ่น
กูหนี PM มาเจอฝุ่นถนนเนี่ย <laughs> เพราะว่าด้วยสภาพภูมิประเทศเขาอะมันเป็นแบบมันเป็นถ้ำเป็นหินที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติพื้นมันก็เลยมีความแบบเป็นฝุ่นขาวๆอะนึกออกปะ
<laughs> ฝุ่น เดินทะลุจากที่พักมาไม่ไกลนะคะเราก็จะมาถึงน่าจะเป็นเหมือนแบบ center ของเขาอ่ะก็จะมีแบบพวกร้านอาหารพวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะเดี๋ยวเราก็จะลองเดินเลาะดูนะว่ามีอะไรแบบน่ากินแล้วก็มีของอะไรให้ซื้อบ้างนะคะ
ลองเดินไปฝั่งนี้ก่อนไหมดีที่สุด
เราก็ หา กัน จนเจอ
อ๋อในคลิปเตรียมตัวเราซื้อผิดอันนะรู้ยัง ที่ถูกนะวิธีดูต้องมีไอ้เหี้ยกลมๆเนี่ย
ทุกคน ไอ้หน่องๆเนี่ยมันต้องมี
ไอ้หนองกลมเนี่ยมันต้องมีเพื่อยัดเข้าไป
มันต้องแบบว่าเข้าไปเพราะว่าเราอะไรเราอยู่ในถ้ำค่ะอยู่ในถ้ำน้องปลั๊กไฟก็ต้องเสียบเข้าไปในถ้ำไม่ใช่โซนยุโรปใช้แบบนี้นะต้องมีหลุมเข้าไปข้างในนะทุกคน
โอเค เฮียเจมามึงของเล่นมึงละ โอเค2อันจบ
อันนี้นะคะก็คือซูเปอร์มาร์ทของเขา
ขวดเล็กดีกว่าถึงลำบากขวดใหญ่ค่อยซื้อก่อนกลับห้อง
แล้วเราจะเดินผ่านมาตรงนี้อีกเหรอ
แล้วมึงถ่ายรูปยังไงถือไปเรื่อยๆ
ได้
คนเมื่อกี้ไปซื้อน้ำเปล่ามานะคะ2 ขวด5 ลีราก็ประมาณ15 บาท
15 บาท2 ขวด15 บาทก็ไม่แย่นะเพราะว่า
ตอนแรกคิดว่าจะแพงแบบแพงกว่านี้มากๆอะไรเงี้ย
ก็ยังถือว่าโอเคไปต่อจ้ะ
นี่นะคะก็จะเป็นคลองที่ไม่มีน้ำแต่แบบสวยจังเลยอ่ะแบบมันร่มรื่นเนาะตามสไตล์ตุรกีถ่ายรูปกันไหม นี้อาหารเราก็มาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เพิ่งชมเองว่าค่าครองชีพไม่แรงไอสัตว์ <laughs> อันนี้ประมาณ500กว่าบาทปลา2 ชิ้น
แรง คูณแล้วประมาณ 510อะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นปลาตุรกี
นี่ 600 600ค่ะ
แล้วก็สลัด
แล้วก็สลัดก็แพงมากได้เล็กมากคิดถึงจอร์เจียเลยกว่า
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะแบบเป็นเมืองที่แบบติดท็อปโลกอ่ะเออใช่เขาก็คงแบบราคาเนี้ยเออเราว่ามันก็ค่อนข้างจะถูกแล้วนะ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เที่ยวมากๆอ่ะ เขาคงไม่ขายถูกให้เราอ่ะ สมเหตุสมผล
ถ้าเกิดสมมุติไปเทียบกับแบบอื่นๆเราเคยเจอแพงกว่านี้ไง
เออ
เอออันนี้ก็
ที่ไทยนั่นแหละแพงกว่านี้คุณบอกให้
ใช่ไม่กล้าพูด
แล้วก็แถมขนมปังให้หนาวเกือบตายแต่ว่าอยากกินผลไม้
This normal, this one melon, strawberry.
Not have อ่ะ
Thank you so much นี่เขาให้เราถ่าย
ได้มาแล้วนะครับหนึ่งซ้ำจันจัน300ไอ้สัส <laughs> เมืองท่องเที่ยวคำพูดติดปากทริปนี้ก็คือ
เมืองท่องเที่ยวไม่แพง <laughs> พอดีน้องลาขึ้นก็เลยเดินมาขอใหม่ให้แต่ว่า
เขาแกะให้ไหม
คิดว่าพี่เขาจะเอาแก้วใหม่ให้แต่ว่าไม่จ้ะ
Excuse me, this the melon half half, small half salad, salad half half.
It's okay. Yes, I can. พี่แกก็เลยเอาถ้วยเดิมขึ้นมารื้อใหม่หมดเลยแต่ว่าก็คือถ้วยเดิมที่มีลา
ช่วยเดิน
แค่เปลี่ยนจากแอปริคอตที่มีลาเป็นแอปริคอตใหม่แต่ว่าอันอื่นผลไม้อื่นก็คืออันเดิม
ไม่เป็นไร กินได้
ไม่เป็นไรเพราะเราแข็งแรงไงเรามาจากอะไรไทยแลนด์
ใช่ กล้องสั่นหน่อยนะ หนาว มือสั่น
<laughs> มึงวันแรกก็พีคแล้วว่ะ
พีคแล้วหลายเรื่องมึงหลายเรื่อง
ทีมนี้มีอะไรไม่พีคบ้างอ่ะ
วันนี้นะคะ เราก็จะหมดวันด้วยผลไม้ลุง
ผลไม้ลุงก็พีคอยู่นะ
เดินกลับเรื่อยๆ แล้วเราก็ค้นพบว่ามันก็ทะลุกันหมดนะจริงๆแล้ว เปิดแมปเอานะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเป็นทัวร์นี่ไหมล่ะทัวร์เดินเดินทั่ว Cappadocia
เดี๋ยวกูซื้อชุดกันฝนชุดหนึ่ง กันฝุ่น
กันฝุ่น
ลุงนี้เอาชุด PPE มาดีกว่า
เราไม่ต้องซื้อทัวร์ one day หรอกเพราะมันแพง เดินค่ะเพราะว่า
ไม่ทัวร์เขาพาไปที่อื่นด้วยไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
เรามาจากไทยแลนด์ เราเดินได้
โอเค บ๊ายบาย see you tomorrow
See you
สำหรับวันแรกใน Cappadocia ก็ขอลากันไปกับวิว sunset ที่เห็นจางๆ พร้อมกับเสียงละหมาดนะคะ
Good morning ค่ะทุกคนบอลลูนขึ้นแล้วทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นซึ่งแบบสวยมากตอนนี้แบบแค่เพิ่งตี 5แต่ว่าสว่างแล้วนะเดี๋ยวไว้รอสว่างกว่านี้อีกนิดโอ้ยฝั่งนู้นกำลังเตรียมจะขึ้นเต็มเลยสวยมากว้าวเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายจากบนดาดฟ้าให้ดูนะจ๊ะ ไปดูบอลลูนด้วยกันไหม ไม่ไปอาจจะไปรีบมา ฟ้าสว่างแล้วนี่นะ ไหนเธอบอกว่ามันขึ้นตอนสาย
ทุกคนที่ที่พักของเรานะคะ สามารถขึ้นมาดูบอลลูนตอนเช้าได้ด้วย เราอะเลือกจองที่อะคือจะต้องเปิดดูรูปว่าต้องมีดาดฟ้าที่ไว้นั่งดูบอลลูนเท่านั้นเว้ยแล้วแบบที่เนี่ยมีแล้วแบบไม่ผิดหวังเลย แล้วราคาถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับแบบว่า <laughs> ที่แบบ epic epic ชื่อดังที่อื่นนะคะดูดิเห็นบอลลูนอยู่ตรงนั้นขึ้นกำลังทยอยขึ้นเต็มฟ้าแล้วอย่าลืมเผื่อเวลาตื่นกันด้วยนะ อันนี้คือยังไม่6 โมงเลยทุกคนดูดิบอลลูนแบบเต็มฟ้าแล้วอะแล้วก็แสงที่แบบว่าเป็นแสงดาวพระอาทิตย์ขึ้นหายไปแล้วนะคะ ที่นี่ตอนช่วงเดือนที่เรามาก็คือพระอาทิตย์ขึ้นไวมากตกช้ามากเที่ยวคุ้มสุดๆ ออนก็ถ่ายไม่หยุด
อุมจูนิง ฝั่งนี้คือคุณพระอาทิตย์ ฝั่งนี้คือคุณพระจันทร์ รวมกันเป็นอะไร evening แต่ว่า morning ค่ะ
อ่ะ
ดีดยามเช้า
หาความเชื่อมโยงของเพลงนี้ 10 คะแนน
นี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเช้า ซึ่งเราอ่ะกำลังจะเดินไปที่ซูเปอร์กัน แต่ว่าตอนนี้เมืองมันเงียบมากทุกคนเหมือนไม่มีใครออกเดินออกมาข้างนอกเลยยังลุ้นอยู่ว่าซูเปอร์จะเปิดไหม
ว่าซูเปอร์ไม่เปิดแน่เลย
เพราะว่าเรามี gap เวลาว่าง เพราะเขาอาจจะเสิร์ฟอาหารเช้าตอน 8 โมงเช้า เราก็เลยจะไปดูของที่ซูเปอร์ก่อนตอน 7 โมงเช้านะคะแต่แบบ
พูดได้ไหมเรื่องของอ่ะ
แดดมันก็แบบแสงสว่างมากอะแต่ว่าเงียบมากงง
อีปลั๊กเมื่อวานที่ซื้อมาใช้ไม่ได้
เราจะต้องซื้อปลั๊กกันกี่ครั้งอะที่เนี้ยมันเหมือนแบบ
ใช่ จากมาบนจากไทยใช้ไม่ได้
คือ
สี่อันนะที่ซื้อจากไทย
มันเสียบเข้าไปในรูได้ แต่ว่ามันเสียบของเราไม่ได้ วันนี้เราก็เลยเอาปลั๊กของเรามาเลย
ต้องอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนเนี่ยจะใช้ได้นะ
แล้วปลั๊กอยู่ไหนเอามาหรอ
เอามาอยู่ในกระเป๋า ไม่ได้ทางนู้นหรอ
ตรงนี้
อ่ะโอเค ลุ้นอีกว่าจะมีร้านไหนเปิดหรือเปล่า แล้วเมื่อวานอะคือคุยกันว่า Pocket Money เราเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเราไม่อยากกด
น้อยมากอ่ะจ่ายค่าบอลลูน
เหลือคือคนละไม่ถึงหมื่นอะตอนเนี้ย
150 ยูโร
เราก็เลยคุยกันว่ามึงงั้นเราอะอัดมื้อเช้าที่พักมีให้
เอาให้อิ่ม
เอาให้อิ่ม แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันที่ไปทัวร์เขามีอาหารกลางวันให้
ให้พุงแตก
เราก็เอาให้อิ่มอีก ส่วนตอนเย็นก็คือ
อด
ถือศีลอด IF ไปยาวๆ แล้วเดี๋ยวไปกินอีกทีพรุ่งนี้เช้า
ไม่ได้ไม่สำเร็จหรอกเชื่อกูดิ
สำเร็จไม่อย่างนั้นนะ
มึงเขาปิด
หรอ
สรุปเว้
สรุปว่า
ปักไม่ได้
เพราะว่ายังไม่เปิด
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะทุกคนแบบทริปเนี้ย
ออกมาเดินหนาวฟรี
ตั้งใจจะซื้ออะไรไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ตรงนี้ก็ได้
แล้วก็อย่างทุกคนน่าจะต้องรู้ไว้นะคะว่าที่นี่ให้หาที่พักที่มีอาหารเช้าเหอะเพราะว่าไม่มีอะไรเปิดเลย
มันไม่มีร้านไหนเปิด
ใช่เอามีอาหารเช้าจะได้แบบง่ายๆได้กินที่ที่พักไปเลย
แต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะรู้แหละว่าไม่มีเปิดส่วนใหญ่ทุกที่น่าจะมีอาหารเช้าปะนอกจากแบบที่มันถูกจริงๆอ่ะอาจจะไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม ไม่มีอะไรเปิดเลยคิดว่าเขาน่าจะเริ่มเปิดกันประมาณ10นู่นอะในเมืองยามเช้าครับเห็นบอลลูนอยู่บ้าง
อันนี้ก็คือเมืองแคปปาโดเกีย
ตอนนี้ดิฉันเจอ prop ถ่ายรูปนะคะแต่ว่าพอลองเอามาถือแล้วเคยดูไอ้นี่ปะจริงเหรอคง
โทษ โทษ
กลวยเสียงหรือว่า
คือกูนึกถึงแค่ปิ้นต่อถึงเวลาอาหารเช้ากันแล้ว
เราเดินตามกลิ่นมาเหมือนหมาเลย
ได้กลิ่นก็เลยเดินตามขึ้นมาให้ดูวิวก่อน วิวคือแบบสวยแล้วก็ลายอาหารเป็นบุฟเฟ่นะคะ อาหารนะคะไล่ไปก็คืออันนี้เป็น แบบไส้กรอกแล้วอันนี้น่าจะเป็นหัวหอมชุบแป้งทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของคอร์นเฟกโอ๊ต แล้วก็มาเป็นแตงกวามะเขือเทศไข่มะกอกแล้วก็มีเป็นสลัดในแบบต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแฮมชีส เนยชีสแล้วก็แจมต่างๆนะทุกคน รับประทานเป็นอะไรคะ
เขินเลยให้ดูของพศก่อน
ของเราก็คือ ลองเอาแบบสลัดแบบต่างๆเข้ามา แล้วก็มีนักเก็ตไก่ของทอด
ของทอดนิดหน่อย
แล้วก็มีขนมปังที่เขา recommend มา
เขา ทำเองเขาเลยอยากให้ทาน ส่วนดิฉันก็คือ Energy เด็กอ้วนท่านหนึ่งนะคะ เป็นรวมมิตรของทอดของแปรรูป
ซูมเข้าไป
มีโปรตีน1ใบ เดี๋ยวพี่สาวด่า เข้าใจปะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ
เราไปไหนกันเนี่ย
วันนี้เป็น Green tour นะคะ เดี๋ยวเราจะคอยบอกทีละโปรแกรมว่ามีสถานที่ไหนบ้าง เพราะอะไรจำไม่ได้
ใช่ ใช่ คือที่นี่เขาจะมีเป็น Green tour กับ Red tour นะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็น Green tour เพราะว่าดูโปรแกรมแล้วว่าเหมาะกับเรามากกว่านะ
เพราะว่า Red tour พวกนี้เราไปบอลลูนเราต้องได้เห็นพวกหินอยู่แล้ว Red อะมันจะเป็นแนวว่าไปดูหินแห้งๆ
เป็นเครป
ส่วน Green อะจะได้ดูแบบว่าพวกที่เขียวๆ
อะไรอย่างนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างก็รอดูเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เรามาดูเมือง underground กันค่ะทุกคน
เป็นที่แรกเนาะ
เป็นที่แรกเพราะว่าจริงๆโปรแกรมอะมันมีหลายที่แต่ว่าจะเอาที่ไหนไว้ที่แรกที่2ที่3เนี่ย คือเขาจะ
ดูหน้างานอีกที
based on ดูหน้างานอีกทีเพราะว่าอันเนี้ยคือหน้า high season ที่สุดแล้วของ
ใช่
Cappadocia
คนมันก็เลยเยอะ เขาก็เลยจะต้องดูอีกทีว่าเราควรจะไปแวะนะจุดไหนจุดไหนก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ ซึ่งเมือง underground นี้ที่เรามาดูอ่ะ คือเคยมีคนอยู่ถึง 3,000 ถึง 5,000 คนเลยนะ เยอะมากๆ เดี๋ยวจะไปดูว่าเมืองใต้ดินอ่ะมันเป็นยังไง อ๋อ ให้เก็บความรู้นิดนึง จริงๆอ่ะมันสร้างมาจากด้วยมือมนุษย์อ่ะ ใช้หินภูเขาไฟที่เป็นหินแหลมๆสีดำๆอ่ะ เจาะแล้วก็ทำเป็นเมืองอ่ะ เหมือนเจาะทำทางอ่ะ
หรอ
ความกว้างเนี่ยเขาบอกว่าขนาดม้า2ตัวเดินคู่กันได้
โอเค
ไปไหนบอกเจาะเอาแล้วมีตะปูได้ไง
ยุคใหม่เมืองยุคใหม่
นี่ถ่ายอยู่ น่าจะมีการแบบบูรณะมาแล้วดู
ว้า ไปค่ะ ไปต่อค่ะ
ไปแล้วเขาชะงักอยู่รถติดรถติด
Some part is waiting to explore.
ประตูนี้นะคะ คือมันไม่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ เพราะระหว่างที่เขาอะ
So only 4 floors is open for the visitors this underground city, but the
ขุดเมืองใต้ดิน เขาอาจจะเจอแบบพวก หินที่มันเป็นแร่ธาตุที่เอามาทำ ประตูได้
scientists, they believe this underground city is 14 floor.
เขาก็เก็บมาแล้ว ก็ มาเหมือนแบบ ปั้นเป็นประตู
And
เล็กมาก ไป
ฉันต้องหันหลังไปแล้ว
หันหลังกลับไปสิ เดี๋ยวล้มสำหรับที่เมืองใต้ดินนะคะ ก็จะได้ดูคร่าวๆประมาณนี้ละกัน ใครที่แบบว่าสนใจก็มาเที่ยวได้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ ทั้ง Cappadocia เลย อันนี้ก็น่าสนใจมาก แต่ว่าถ้าไม่เก่งอังกฤษก็หาข้อมูลมาก่อน อ่านมาก่อนว่าเป็นอะไรยังไงจะได้อินเนาะ เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษล้วนเลย แล้วก็เป็นศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะนะคะ ชี้ๆ เอามือเข้ามาชี้ๆหน่อย
อันนั้นสวย อันนี้สวยม มาถึงจุดที่2กันแล้วนะคะทุกคน ที่นี่เป็นอะไร เป็นยังไง
วันเล่ชื่ออะไรสักอย่างแปะไว้ให้ตรงนี้ปิ้ง
เป็นวันเล่ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะซึ่ง
เขาจะให้เดินประมาณแบบชั่วโมงหนึ่ง
ที่นี่นะคะ มันเป็นเหมือนแบบวันเล่ในแบบหุบเขาอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ walk ลงไปข้างล่าง มันก็จะผ่านเหมือนพวกแบบบันไดแม่น้ำแล้วก็หน้าผาอย่างเงี้ยที่เราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับคณะ แล้วก็ไก่ที่ด้านล่าง ซึ่งเป็นร้านอาหารนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนบ่าย 2เนาะ อันนี้เขาบอกว่าน่าจะประมาณ400กว่าก้าวปะ
หรอ ไม่ได้ฟัง
เขาบอก 400กว่า step อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแบบชื่นชมธรรมชาติของที่นี่กันไปนะ ซึ่งแสงตอนนี้แบบแสง
แต่คนเยอะมาก
ตอนนี้คณะออนนี่และลูกขุน
เหลือแค่สองแล้ว เขาหายไปหมดแล้ว
หาย เราหลุดขบวน
ใช่เขาน่าจะ
พี่ไกด์จะด่าเราไหม
ไปถึงร้านอาหารแล้วมั้ง แต่ไม่ เดี๋ยวคนอื่นก็หยุดแวะถ่ายรูปเหมือนกัน
ไม่มันเดินไปใช่เขาให้แวะถ่ายรูปได้
อุ้ย
เขาบอกว่า take your time นะ แล้วก็ไปเจอที่ร้านอาหารตอนบ่าย 2
ตอนนี้สิ่งที่กลัวคืออะไรรู้ปะกูกลัวว่ากูจะต้องเดินกลับขึ้นไปเว้ย เพราะมันเป็นบันไดอะแล้วการขึ้นบันไดมันเหนื่อยนะพอสอ
มันน่าจะต้องเดินกลับขึ้นไป เพราะว่าเราเห็นคนอ่ะเดินกลับขึ้นไปแล้วก็หอบเขาถึงให้เราลงไปกินข้าวก่อนไง
งั้นเดี๋ยวกูรอตรงนี้แหละ
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นวันเวย์แหละ แต่ว่าทางมันดีอยู่นะ มันก็ดีกว่าให้เราปีนลงไปปะ
feel เหมือนเที่ยวเจ็ดสาวน้อย ไกลๆ อันนี้ฝรั่งนะ ฝรั่งก็คือมาแค่ดูถ้าเป็นไทยก็คือเสื่อลงข้าวเหนียวลงส้มตำลง ใครจะสู้บ้านเราอ่ะเรื่องอาหารนะบอกเลย นะภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่ลำปาง ไม่ใช่นครนายกแต่เป็น
ตุรกี
ตุรก ไม่น่าเชื่อวัฒนธรรมเหมือนกันซะได้
<laughs> ก็คือเหมือนกันทั่วโลก
ขาดแค่ส้มตำกับครกเท่านั้นเอง มวลมหาประชาชน เราหิวแล้วเรามาแบบหิวอ่ะ
หิวโซ ก็อาหารของเรานะคะ ที่เขาเสิร์ฟให้ก็จะมีเป็นสลัด มีซุป แล้วก็มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีให้สั่งแบบ main course หนึ่งจานหลักแบบให้เราเลือกเนื้อสัตว์นะ
จานหลัก
เราเลือกเป็นปลาไป แต่จริงๆเขาก็จะมีเป็นพวกเนื้อไก่ แล้วก็เหมือนแบบว่า vegetable อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูจานหลักกันอีกที ในส่วนของเครื่องดื่มนั้น สั่งอะไรไป
ไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำกูบอกว่า white one white one อันขาวๆอ่ะ
ไว้วัน
มันเหมือนแบบน้ำโยเกิร์ตที่ออกเปรี้ยวเค็มโยเกิร์ตเค็มได้
ใช่ แต่ว่าแม่
ไม่น่าเชื่อ
แนะนำว่าเหมือนแบบมันเป็น
มันดีมากปะ
ให้กิน
ดีต่อช่องคลอดดิฉันเอง
ใช่ แม่บอกว่าแบบดีต่อการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคุณผู้หญิง เขาเรียกว่ามีอะไรวะจุลินทรีย์ดี
โปรไบโอติกค่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตเนาะ มาแล้ว อันนี้ก็คือเราสั่งเป็นเมนูปลานะคะ น้องปลาก็คือมาทั้งตัวเลย หน้าตาคล้ายๆเหมือน
ปลาเทา
ปลาเทาที่เรากินที่จอร์เจียเลย ซึ่งเราจำได้ว่าปลาอันนี้อร่อยมาก แล้วเขาก็เสิร์ฟคู่เป็นกับเห็ดย่าง มะเขือเทศย่าง แล้วก็มีอันนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบข้าวบาเล่นะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบเม็ดข้าว แล้วก็ไม่ใช่ลูกเดือยด้วย เมื่อวานลองกินไปแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปกินละ งานเดินอีกแล้วครับทุกคนเรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะ เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเราจะต้องเดินขึ้นไปที่ข้างบนนะคะ ซึ่งข้างบนมันดูเหมือนแบบน่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นเคฟเป็นโบสถ์
ไม่ซึ่งมันอะจริงๆมันมี9ชั้นแต่ว่าเขาเปิดได้ขึ้นได้ถึง4ชั้นแต่ถ้ากูมองจากความสูงเนี่ยแค่4ชั้นกูก็1เฮือกแล้ว
ในแบบด่านที่แล้วเนี่ยยังเดินง่ายๆ เพราะว่าเป็นบันไดแต่ว่าด่านเนี้ยเริ่มมีการต้องแบบว่าเดินขึ้นเนินแล้วนะ อันนี้แค่เพิ่งเริ่มก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยหอบแล้วอะนักสู้จากไทยแลนด์ถ้าจะไม่ไหวแล้วงานเนี้ย ทางที่ต้องลงนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คือเหมือนจะง่ายแต่ว่าไม่ง่ายนะคะ
ความกว้างคือ1ช่วงตัวเด็กอ้วนเท่านั้นกูบอกเลยคาราเมล
Blackberry, strawberry. Strawberry, black, vanilla, chocolate. Yes, please. Popüler. Fresh juice,
I want caramel,
Yes.
chocolate and strawberry.
Yes, okay.
น่าจะบีกับของมึงอะ
İki dakikanızı rica etsem. Yes, come. Geri çık. Geri çık.
<laughs>
Yes.
อยู่กินคนเลย
Turkish ice cream. Caramel.
I can eat this, right?
Caramel.
Yes. I want big, big, big.
Big. Yes, okay, big.
Extra big.
Big, big. Big, big. Big. Hey. Yes. Tamam. Yakala. Arkanda. Yes. Come, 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 come. Turkish gentleman.
อ่า
Thank you so much.
Yes, please. Big 35. Makes no problem. Turkish gentleman. Yes, come, come, come. Evet abi.
อ้าว
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
ที่ใฝ่ที่ฝันนะ แต่เขาตักมาแบบว่า เสี่ยงมากอ่ะ
เสียงเปื้อนมือ
แบล็คเบอร์รี่อร่อยมากเค็มเนี่ยแบล็คเบอร์รี่มันเปรี้ยวสดชื่นอะ
เหรอ ชิมไหม
โอเคปะ เขาขึ้นบัสกันละ
พอจบจาก church อะเราก็ไปต่อกันที่ร้านที่เหมือนแบบว่าเป็นขายแนวแบบหินหินอะไรประมาณนี้
แล้วก็ตรงข้ามของร้านหินหินนะคะ ก็จะเป็นหุบเขานกพิราบนะคะ หรือว่า Pigeon Valley นั่นเอง
และนี่นะคะ คนที่นี่ก็คือตื่นเต้นกับความนกพิราบ ซึ่งฉันโตมากับบางกอกสนามหลวง
ตอนกูเห็นนะกูไม่ตื่นเต้นนะกูกลัวเป็นไข้หวัดนกตอนเนี้ยกูก็หายใจไม่หยุดเลย
แต่ว่าวิวข้างหน้าก็คือสุดเหมือนกันเด้อมึงดูวิวข้างหน้าดิ
สวย
สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายซะหน่อยอ่ะ เสร็จแล้วก็เขาพาเราไปเหมือนแบบ อันนี้คือไม่ได้เป็นที่ที่มีในทัวร์แต่เขาพาไปเฉยมันแบบไปแวะร้านขายของฝาก feel นั้นแบบขนมกาแฟอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วเราก็ได้กาแฟมาด้วยเพราะกาแฟเขาอร่อยมาก
เสร็จแล้วก็ที่สุดท้ายก็คือเขาเรียกว่าพาโนรามาโกเรเม่นะคะ ก็คือจุดชมวิวของเมืองโกเรเม่นั่นเองแบบ360 องศา
แล้วก็ส่วนตอนนี้นะคะ เป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว แล้วก็เป็นเวลาดินเนอร์เราอยู่กันที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า
Fat Boy
เออ
ร้าน Fat Girl จะมากิน
ใช่ เราเดินผ่านกันเมื่อวานเราเห็นว่าแบบน่ากิน ตอนแรกกะว่าจะแบบว่ากลับไปกินที่ที่พัก แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะกินแนวแบบเคบับแนว wrap อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมากินที่นี่นะ แล้วก็อาหารที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นสลัดแรปไก่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าโยเกิร์ต dip อะไรสักอย่างอ่ะ เราสั่งมาลองกินดูนะ
ส่วนของเรานะคะจะเป็นเนื้อมาในกระทะร้อนจริงๆอะเขาจะมีให้เลือกแบบเป็น beef chicken หรือว่าใครไม่กินเนื้อสัตว์ก็มี mushroom ด้วย แล้วก็ผัดมากับซอสแล้วก็พริกหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมข้าว อยากกินข้าวก็เลยสั่งมา แล้วก็มี
ยิ่งใหญ่อลังการอีกแล้ว
spring roll
กลับที่พักกันดีกว่า ตอนนี้ 2 ทุ่มนะคะ ก็ยังคงไม่มืด
2 ทุ่มแสงประมาณสักแบบเหมือน4 โมงเย็น
แล้วคือล่าสุดอะเช็คอากาศ อุณหภูมิในอากาศ 21 องศาจ้าฝรั่งแต่งตัวกันแบบหนาวมากแล้ว
รู้ดูแต่ตัวเด็ก ใส่เสื้อแบบขึ้นหนาวอ่ะเขาเรียกว่าขึ้นเขา นี่
แล้วอีสองตัวนี้นี่ไทกัวสองตัวนี้
ดู เยไทกัวเริน
<laughs> เอาความมันหน้ามาจากไหน คนนึงใส่แขนสั้นบางมาก อีนี่ใส่แขนกุดจ้า
ไทกัวเรินเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้เด็กเสิร์ฟคุยว่าเซี่ยเซี่ย เนี่ยก็คือ
เราก็ว่าเอ๊ะเอ๊ะ กูได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเตี้ย
ไม่ผิดไม่ผิด
คนที่นี่คือเข้าใจอยู่3อย่าง Korea Japanese ใช่ไหม
Japanese Chinese ไม่มีไทยอยู่ในสารบบของผู้คนที่นี่นะคะ
ไม่มีเลย
แต่เด็กเสิร์ฟหล่อมาก
โอเค see you tomorrow พรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าตื่นกี่โมง แต่ว่าเราจะไปขึ้นบอลลูนกัน
ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าขึ้นบอลลูนมีข้อมูลยังไงบ้าง ตามในคลิปบอลลูนนะคะ
ฝากเลยไง
เออฝาก
บอกไว้ก่อนเลยว่าจะทำ
อู้อู้
คลิปบอลลูนโดยเฉพาะนะ คิดไว้แล้วนะทุกคน ทุกคนร้านนี้น่ารักเดินเดินมาแล้วแบบว่า เห็นแล้วแบบน่ารักก็เลยหันมาให้ดูหน่อย น่ารักว่ะ เอ้ยเดี๋ยวหาโอกาสมาถ่ายรูปแล้วกันพรุ่งนี้ เรากำลังจะเดินไปขึ้นบอลลูนกันแล้ว
อาจจะติดต่อผู้ชายใน IG สัก 2-3 คนว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นแล้ว
เสียสติ